ไม่ต้องมีไฟแสงสีก็
ใหม่มากก็เป็นหนี้นะ
ขอให้มีหมอลำฟังก็ใช้ได้แล้วแม่
<laughs> หนี้เยอะซะด้วย หนี้เยอะจะได้ซื้อรถตู้
ตึงตึงตึง
สวัสดีค่ะทุกคน ใครเข้ามาแล้วนะคะ เสียงภาพชัดดีหรือเปล่าบานอ้วนไม่ได้ต่อไมค์นะคะ มันลุ่มล่าม สวัสดีค่ะทุกคนยายดมขึ้นรถตู้มานะคะ ทุกคนรถตู้สาวลี <laughs> ทุกคน สวัสดีค่ะยายดม ชูสองนิ้วแล้วคุณยายสายวาร์ปนะคะ นี่ค่ะ คุณยายสายวาร์ปนะคะ มาพร้อมกับ เปิดที่ลุงแอด โอ้คุณพี่บริการดีมากเลยอ่ะ นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีอ่ะเสียงภาพชัดดีหรือเปล่านะคะ หัวใจไร้วาวให้คุณยายด้วยค่ะ สวัสดี300ท่าน นะคะ สวัสดีจ้าดูนี่ ทุกคน ดีใจด้วยนะคะ ขอบคุณแฟนเพจที่ นะคะ ห่วงใยเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง ขอบคุณพี่พึ่งมากๆเลยนะคะ ทักไลน์มาอาสา แต่ว่าเกรงใจนะคะ แล้วก็ด้วยฟังก์ชันด้วยเวลาที่มัน ไม่สบกันอ่ะบานอ้วนก็เลยดีไซน์นะคะ แล้วก็ เรียก Grab Van นะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นรถตู้แบบนี้นะคะ ใครจะไปกับเราก็เรียกได้นะคะ อยู่ในเส้นทาง นะคะ สวัสดีค่ะ ยายดมเป็นไงมั่ง
สบายแล้ว
สบายดีแล้วนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ในรถตู้นะคะ เป็น Grab Van นะคะ นี่เลยสะดวกสบาย นะคะ ชัดเจน ชัดเจน โอเค ขอให้หายเป็นปกติเร็วๆนะจ๊ะ นี่เลย นะคะ นี่มาได้ walker <laughs> แล้วก็นี่ค่ะ wheelchair อยู่ข้างหลังพร้อมสัมภาระ ถุงอีกประมาณ 5-6 ใบนะคะ เหมือนกับจากต่างประเทศ <laughs> นี่ เดี๋ยวเปิดแฟลชหน่อยนึงให้สว่างหน่อยนึง นี่ค่ะยายดมก็ใส่เฝือก เพื่อที่จะป้องกันแผลเฉยๆนะคะ มีแผลเย็บอยู่ทั้งหมด2จุดนะคะ บริเวณฝ่าเท้า และบริเวณเอ็นร้อยหวายนะคะ คุณหมอให้กลับบ้าน นะคะ แล้วก็ทำแผลทุก3วัน และนัดอีกทีหนึ่งเป็นวันที่18นะคะ สวัสดี600ท่านนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ นั่งในรถกันมานะคะ นี่เลย หายไวๆจ้ะยายโดม ดีใจด้วยได้กลับบ้านแล้ว สวัสดีพี่เอ สวัสดีพี่หม่อง สวัสดีพี่อัมคา สวัสดีจ้า เหมารถตู้นะคะ จากแอปพลิเคชันนะคะ Grab นะคะ สะดวกสบายดีนะคะรีวิวไปด้วยเลยนะคะเพราะว่าเผื่อใครนะคะที่มีสัมภาระเยอะเวลาจะเดินทางบางทีแท็กซี่เนี่ยมันเล็กเกินไปนะคะแนะนำให้ใช้ Grab นะคะเราเลือกประเภทรถให้เหมาะสมกับการเดินทางได้นะคะแบบนี้สะดวกสบายนะคะภายใต้แอปพลิเคชันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพี่ คนขับรถนะคะมารยาทดีบริการดีด้วยนะคะสะดวกสบายมากๆนะคะ นี่เลย หายไวๆ กลับเร็วจังนึกว่าจะกลับค่ำๆพอดีว่าตัดเวรพยาบาลพอดีเคลียร์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะก็เลยรีบกลับจะดีกว่าเพราะว่าเราจะได้ไม่คลองเตียงนะคะยังมีคนไข้อีกจำนวนมากที่เขาต้องการเตียงนะคะเราก็เลยแบบรีบกลับจะดีกว่าเนาะถ้าเกิดเราลากห้องไว้เนี่ยคนอื่นอยากได้ห้องพิเศษเขาจะได้แบบว่า ได้ห้องนะคะ ยินดีด้วยได้กลับบ้านแล้วนี่ค่ะอยู่ตอนนี้อยู่แถวแถวพระราม6เนาะ แถวแถวพระราม6แล้วค่ะ แข็งแรงนี่ค่ะสะดวกดีค่ะพี่แบบนี้นะคะไม่ต้องลำบากญาติพี่น้องนะคะมาวนรถหรือมาจอดรถให้เสียค่าจอดนะคะสะดวกสบายนะคะบริการดี เนาะเผื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลหรือมีสัมภาระจะต้อง บรรทุกเยอะนิดนึงหรือว่ามีคนจำนวนมากที่จะไปด้วยกันอะไรแบบนี้หลายๆคนนะคะก็แกร็บรถตู้เลยนะคะมันก็แบบ สะดวกอย่างบานอ้วนนะคะใช้แกร็บเนี่ยแล้วลองคำนวณดู552 บาทนะคะ552 บาทจากโรงพยาบาลราชวิถีถึงบ้านดอนเมืองนะคะ เราก็เสียค่าทางด่วนด้วยเนาะเพราะว่าเราเอาขึ้นทางด่วนก็อีกประมาณ100กว่าบาทก็ตีว่า600กว่าบาทนะคะคุ้มค่านะคะแล้วก็ บริการดีแล้วก็สะดวกสบายกับที่นั่งดีนะคะถือว่าเป็นการรีวิวไปด้วยเลยเนาะ ผ่าเอ็นร้อยหวายนะคะนี่เลย นะคะตอนนี้ก็เท้าเปล่ากลับบ้านจ้า แล้วก็รีวิวชุดเนาะชุดร้านบานอ้วนเนาะ <laughs> ใช่ไหมคะอันนี้เป็นแม็กซี่โบฮีเมียนนะคะยายดมไปตัดสั้นให้มันสั้นใช่ไหม
ยายม้วยทำให้
ยายดมเขาเอาไปตัดให้มันสั้นขึ้นเท่านั้นเองนะจ๊ะ
มีตำหนิมั้งเก็บ
โอกาสที่จะขับไปให้น้องนั่ง ขอบคุณมาเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่พึ่งน้องขอบคุณมากๆเลยจ้ะย่าเจี๊ยบย่าเจี๊ยบดีใจด้วยยายดมได้กลับบ้านไปพักที่บ้านแล้วสู้ๆไปพักที่บ้านบานอ้วนนะคะช่วงระยะเวลา นะคะ1ไตรมาสนี้นะคะคุณยายสายวาร์ปจะอยู่ในการดูแลของพยาบาลอ้วนนะคะโดยที่ไม่สามารถขับรถไปไหนมาไหนเองได้นะคะแต่ถ้าจะวาร์ปเนี่ยต้องภายใต้การดูแลของพยาบาลอ้วนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่อันนี้อยู่บนไฮเวย์แล้วบนทางด่วนแล้วเด้อ รถก็บ่ติดเท่าไหร่ ได้กลับบ้านแล้วไม่ต้องเป็นห่วง พ่อโทรถามนะคะ พ่อบอกให้มานี่เลยไหมวะสั้นแหมแต่ปากบอกไม่คิดถึงปากบอกว่าไม่คิดถึงนะแต่ว่าให้เลยมาหาเลยได้ไหมวะ
ค่อยมาเที่ยวหา
<laughs> พ่อบอกว่า ไม่คิดถึงแต่ว่าเลยมาเลยได้ไหมนะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขาดคนรับใช้ ขาดคน รับใช้
นี่ลุงแอดผู้ขนของจำนวนมาก
แอดถ้าสมมติว่ารถไฟฟ้ามันไปที่หลักหกได้ มันก็สบายเนอะ
เฮ้ยมือแรกต้องฉลองใหญ่หมอเขาขอให้ลดน้ำหนักอยู่ ของยายดมอ่ะ
ไม่ได้อะ
เดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะกันนะ
ไปเถอะ
<laughs> จะบ้า
ยายดมขอนอนพักว่า
นั่งคุยกันไปนะพี่ๆ นี่อาพาดูพาเที่ยว นี่อะไรวะทุกคน
สถานีกลางบางซื่อ
สถานีนะคะแห่งใหม่
หัวลำโพงมา
สถานีใหม่ที่ยิ่งใหญ่
สายแดงมันจะมาเลี้ยง
อ๋อยังไม่ 5 โมงเลย
เหมารถจ้าเหมารถ Grab ค่ะ ใช้แอปพลิเคชัน Grab นะคะ ใช้ Grab นะคะเพราะว่าสัมภาระเราเยอะมากๆเลยค่ะกระเป๋าเนี่ยเหมือนกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆเนี่ยประมาณ6ใบ แล้วก็มีวีลแชร์ด้วยแล้วก็มี walker ด้วยนะคะและมีคนตัวใหญ่ๆ3คนเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วคือแวนนะคะ วิธีการเทคนิคหรือ trick นะคะทุกคน เราเริ่มหารถคิดว่ารถที่เหมาะสมของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะ pop up คนที่รับงานนะคะหรือคนขับเราแชท หาเขาเลยนะคะแล้วถ่ายรูป สัมภาระหรือถ่ายรูปคนนะคะที่จะขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ เป็นการเช็คระหว่างทั้งสองฝ่ายนะคะว่าไหวไม่ไหวอะไรเงี้ยบานอ้วนนะคะก็ถ่ายคุณแม่นั่งวีลแชร์แล้วก็พร้อมกับของที่อยู่ข้างๆนะคะพี่คนขับเขาเห็นปุ๊บเขาก็ตอบว่าโอเคมันก็แบบเราสบายใจอะไรเงี้ยคือเราเป็นคนอ้วนนะคะแล้วเราบางทีเราไปไหนมาไหนปกติเราจะไปแบบส่วนตัวตลอดเนี่ยเราไม่เคยใช้บริการอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความสะดวกใจนะคะ ก็สำคัญมากๆนะคะ ก็เลยแนะนำนะคะพี่ๆใครที่จะใช้ Grab นะคะแล้วจะเช็คยังไงว่ามันจะโอเคหรือไม่โอเคมาถึงแล้วจะแบบมีปัญหาจะงอนจะง้องแง้งเกี่ยวกับเรื่องการใช้บริการไหมหรือเราจะอึดอัดใจเกรงใจไหม ถ่ายรูปเลยค่ะเพราะว่าในช่องแชทมีโหมดให้ส่งรูปได้นะคะ อนามัยบอกจะจ่ายประกันให้ด้วยอันนี้
ใช่
ขอใบรับรองแพทย์มาให้แล้วจ้าพี่เปีย <coughs> ได้ใบรับรองแพทย์มาแล้วเนาะ
ได้มาแล้ว
ยายดมเอาใบรับรองแพทย์ให้แล้วดีใจด้วยขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่เกียรติศักดิ์สวัสดีค่ะอลังการสถานีใหม่ นี่เลย ขอบคุณมากๆค่ะ นี่ รถไม่ติดแฮะดีจังเลยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ หรือวันนี้ยังเป็นวันหยุดสำหรับบางคนหรือไง
ใช่
หรือมันยังไม่ติด
ยังหยุดชดเชยอยู่
ขา
ตอนเช้านี่เห็นโล่งๆนะ
โอ้เขาอาจจะยังหยุดหน่อยๆเขาอาจจะยังหยุดหน่อย
เพราะว่าวันเช้านี่ปกติวันจันทร์มันจะติด
ๆอ๋อก็โล่งอยู่ใช่ไหมคะก็ถือว่าดีไป นะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวปันอ้วนไปแต่งหน้าแล้วไลฟ์สดดีไหมทุกคน <laughs> ในวันนี้เจอกับนางแบบปานอ้วนนะคะได้เปล่า <laughs> อ๋อเขาหยุดกันใช่ไหมอ๋อค่ะ ว่าแล้วรถโล่งดีนะคะเดินทางสะดวกดีจัง จะถึงประชาชื่นแล้วอะทุกคน อ๋อใช่โอ้ก็ดีไปเนี่ยก็ดีแล้วนะที่เราเลือกกลับวันนี้เนาะแม่เนาะเพราะว่าคุณหมอถามจะกลับวันนี้หรือพรุ่งนี้ปันอ้วนก็ตอบทันทีไม่คิดเลยค่ะขอวันนี้เลยนะคะ เพราะว่าภารกิจค่อนข้างเยอะเนาะ อ๋อค่ะพี่ตุ่ม อ๋อพี่ศรีสุดาบอกว่าบริษัทเอกชนหยุด รอดูหลายวันเลยพี่ขวัญเรือน รถบริการดีมากๆใช่แล้วจ้าส่วนใหญ่ในแอปพลิเคชัน Grab นะคะคนขับนะคะบริการดีมากนะคะบ้านอ้วนเนี่ยใช้ Grab ตลอดเลยนะคะ คราวที่แล้วนะ น่ารักถึงขั้นที่ว่า มีแมสไหมขอแจกแมสว่ะแจกด้วยนะใช้วิธีแจกเลยอะไรเงี้ยการบริการดีนะคะ ก็เลยพี่ๆบางคนที่ยังไม่กล้าใช้บริการหรือยังไม่เป็นก็โหลดแอปมานะคะใช้ไม่ยากนะคะ บางทีเราไปไหนมาไหนเนี่ย ไม่ต้องอึดอัดใจกับการต้องหารถหาเรือให้วุ่นวาย นะคะ สะดวกดี
แกร็บฟู้ดถนัดนะครับ
ขอบคุณพี่ตุ่มมากๆเลยจ้า ส่วน GrabFood ไม่ต้องพูดถึงตลอดเว <laughs> ลุงบอกว่าปกติจะใช้แต่ GrabFood ใช่ไหม <laughs> อ่ะ GrabFood Grab ต้องเข้าแล้วล่ะฉันคนติดตาม500,000นะ Grab บอกแท้อันนี้ก็ทำไม่ทันอยู่แล้ว อ๋อข้าราชการไม่หยุดค่ะ เพราะว่า OPD คนไข้ก็เยอะอยู่วันนี้ อาจจะพักอีกสักวันสำหรับวันอ้วนนะคะ เพราะว่าต้องเตรียมแล้วก็ไปปรับตัวกับพื้นที่นะคะ ปรับตัวกับพื้นที่ อันนี้น้ำเกลือ เส้นนี้บันอ้วนเป็นคนแทง นะคะ เส้นนี้บันอ้วนเป็นคนแทงเอง เจ็บไหม ถามหน่อย ถามหน่อยลูกแทงน้ำเกลือเจ็บไหม
ไม่เจ็บ ใครแทงก็ไม่เจ็บ
อ๋อ ใครแทงก็ไม่เจ็บว่ะ โอ้ นึกว่าจะจมลูก
หนังหนา
อ๋อ หนังหนาวะสัน ถึงประชาชื่นแล้วจ้า ถึงด่านประชาชื่นแล้วจ้า <coughs> ขอบคุณนะคะ พี่รุ่งฤดีหายไวๆนะคะ ขอบคุณพี่ยุพาจ้า ยายโดมดึงแมสขึ้นปิดจมูกด้วย ลืม
เพิ่งเอาลง
เพิ่งเอาลง แหม เหมือนมีคุณพยาบาลมาส่งเราด้วยอีกหลายท่าน เดี๋ยวแวะร้านหมูกระทะเลยนะ <laughs> เราเล่น
ดอกมาลง
นี่คือบรรยากาศข้างนอก
แอดณบ้านหลังเนี้ยดู
มีความจอเจ
แอด สูงขึ้นนะ
ใช่ ก็ต้องใช้คุ้มพื้นที่แหละ
ทำตามที่
ที่น้อยมันก็ต้องใช้คุ้มแหละ นี่ค่ะ อะไรกับเต็มบ้านเลย ยายโดมเก่งอยู่แล้ว ยายโดมห้าวถึงขั้นว่าน่าจะขับรถได้วะสั้น ยายโดมห้าวถึงขั้นว่าอยากจะขับรถเอง เพราะอะไร เพราะว่าเท้านี้ เป็นเท้าด้านซ้าย เท้านี้ด้านขวาขับรถได้ว่า ปรากฏว่าเท้านี้เหยียบคันเร่งไม่หยุดไปโดน หายไวๆ <coughs> ขอบคุณครับ <laughs> นั่นน่ะสิคะไม่รู้เลย คุณยายใส่วับแข็งแรงอยู่แล้ว หายไวๆค่ะยายโดม นี่บรรยากาศข้างนอก
เพิ่ง5 โมงก็จะค่ำแล้ว
ใช่ ได้กลับบ้านแล้วจ้า
ใส่ตู้เย็น
ถึงแถวกระทรวงสาธารณสุขแล้ว ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ คำอวยพรนะคะสำหรับ ของเยี่ยมต่างๆสำหรับทุกสิ่งเลยนะคะพี่ๆที่ส่งกำลังใจมาให้ ยายดมนะคะบานอ้วนและครอบครัวนะคะเดี๋ยวบานอ้วนจะขอปิดไลฟ์สดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสก็จะไลฟ์สดให้ดูวันนี้เพจพยาบาลอ้วนนะคะ เปิดทำการแล้วนะคะวันนี้มีไลฟ์สดขายเสื้อผ้านะจ๊ะฝากสนับสนุนช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะให้เพจพยาบาลอ้วนช่วงไลฟ์สดขายเสื้อผ้าด้วยนะคะวันนี้มีของสวยๆนะคะโบวี่เตรียมพร้อมนะคะ ขอบคุณมากๆนะพี่นะขอบคุณมากๆนะจ๊ะ ใกล้ถึงแล้วยายดมหาวแล้ว <laughs> เปลี่ยนแปลงพื้นที่ค่ะไม่เป็นไร นะคะไปละจ้าสวัสดีจ้า